โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเติมเงินสำหรับใครที่เติมเงินไม่เป็นนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะก็นะครับผมมันจะมีสองที่ให้กดนะครับผมจะมีปุ่มบวกนะครับกับร้านค้านะแล้วก็กดไปเลยนะผมกดไปตรงปุ่มบวกนะครับและถ้าใครกดตรงร้านค้านะก็ต้องมากดตรงนี้นะครับที่มันเขียนว่า CP หลังจากนั้นนะมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผมก็ ให้เราเนี่ยนะครับผมเลือก เลือกอันไหนไปก็ได้นะคือมันมีเยอะมากนะครับผม ดูสินะครับผมมีโคตรเยอะเลยนะครับผมโอเคนะผมก็ลองอ่ะนะครับก็กดแต่นี้อ่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็กดซื้อในคลิกเดียวไปนะครับผมคือแต่อันนี้คือผม อ่าไม่ให้เติมนะแค่นั้นไม่ให้เติมไม่เติมเออนั่นแหละสายฟรีนะครับโอเคเนาะก็นะครับผมก็ ถามว่านะทำไมถึงมีคลิปนี้ขึ้นมานะครับก็เพราะว่านะครับผมมีคนคอมเมนต์ช่องพี่ลิงเนี่ยนะครับผมใต้ เอ่อนะครับผมว่านะครับผมมีเงินเติมแต่เติมไม่เป็นนะครับผมก็เลย มาทำคลิปนี้ให้ดูเลยนะครับโอเค ก็ใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม ก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไป